สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับช่องอาทิตย์งามสวัสดิ์นะครับ วันวันนี้เราจะมาเล่นเซิร์ฟสเก็ตนะครับ มันเป็นเซิร์ฟสเก็ตนะครับ ไม่ใช่สเก็ตบอร์ด อย่างอื่นเราต้องมีของ safety ก่อนนะครับ สนับมือสนับศอกสนับเข่าครับ แล้วหมวกกันน็อกครับ ลองมาเล่นกันเลยครับ นี่นะครับ ต้องวางไว้ตรงพอดีนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะตก รองเท้าต้องใส่รองเท้าอันนี้ด้วยนะครับ ไม่งั้นมันจะเล่นไม่ถนัดพอถึงตรงนี้มันเป็นทางขึ้นอย่างนี้แล้วก็
กลับคืน
กลับคืนนะครับ เราไม่ต้องไปสุดนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะหัวทิ่ม อันนี้จะหลุดแล้วก็ต้องใส่คืนนะ ต่อครับ นี่นะครับ ถ้าเล่นไม่ดีก็จะตกแบบผมนะครับ เราต้องเล่นดีๆนะครับ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย